คะว่าเหล่าซุปตาคนดัง เขาจะไปเที่ยวที่ไหนในช่วงปีใหม่นี้อ่ะถ้าอยากรู้ มิ้นจะบอกให้
ค่ะก็ขออวยพรแฟนๆดาวกระจายนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอ Happy New Year แล้วก็ขอให้แฟนๆทุกคนมีความสุข มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่อะไรร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาตลอดปีเลยนะคะ
ใกล้เข้าสู่เทศกาลแห่งความสุขเตรียมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2558 นอกจากจะ happy ล้านลาแล้ว ก็ถือเป็นอีกช่วงเวลาที่ซุปตาบ้านเรา ถือโอกาสนี้โกยทรัพย์ และบางคนก็เตรียมแผนยาวพักผ่อน ขอใช้เงินที่หามาทั้งปีไปท่องเที่ยวชาร์จพลังกันสักหน่อย หันแน่ ว่าแต่ว่าแต่ละคนจะไปเที่ยวไหนบ้างหรอคะเผื่อจะไปจ้าเอกันบ้าง
อยากจะไปทะเลครับผมอยากจะแบบว่าไปแบบว่าออกเรือ อยู่กับทะเลอะไรเงี้ย
คือปีใหม่ปีนี้ก็หยุดยาวเนาะเราก็อยากไปในที่ที่เราไม่เคยไปก็คือโซนอเมริกา ยังไม่เคยไปเลยอายุ 20 กว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้อยากไปสวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ย
เขาดาวเลยเนี่ยมักจะอยู่วัด ก็จะแบบช่วงข้ามปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้ามวันก็จะไปสวดมนต์กันกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ทราบเลยค่ะ ว่าจะไปที่ไหนว่าจะทำอะไรปีนี้คือแบบทุกอย่าง delay หมดเลย เพราะว่าหยุดก็ช้าด้วย คือทำงานจนถึงโอ้โห เกือบจะสิ้นปีแล้ว
อือหือ ที่ยังไม่รู้เป็นเพราะยังไม่ได้คุยกับหนุ่มหมากก็เปล่าจ้าแต่จะว่าไปแต่ละสถานที่ของเราซุปตาอยากไปเนี่ยสุดยอด oh my god อยากไปทุกที่เลยอะอะสิ้นปีตามธรรมเนียมปฏิบัติก็ต้องเตรียมไปฉลองเขาดาวใช่ไหมล่ะ งานเนี้ยเราก็มีท่าเขาดาวสไตล์ซุปตามาฝากด้วยล่ะค่ะ
5 4 3 2 2 2 1
5 4 3 2 1 0
5 4 3 2
ซ้อมมา
Happy New Year
5 4 3 2เข้าดาวสวัสดีปีใหม่ครับ
plan เที่ยวล้านลากันแล้ว บอกเลยถ้าชมช่วงนี้ของเราควบคู่ สนุกคูณ 2 แน่นอนอลอเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้ขอพุ่งตรงไปที่สองหนุ่มอารมณ์ดีซันนี่และปอ AF ที่มาร่วมปาร์ตี้ปีใหม่กันที่บ้านโพลีพลัสโดยสองหนุ่มได้โชว์สเต็ปแดนซ์เริ่มที่หนุ่มปอเอวพริ้วโยกย้ายใส่กันสุดฤทธิ์
วันนี้ก็เป็นแค่ติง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 ตะละลิงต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 ิงขอใจสักติงติงสักสองติงหรือสามติงกลัววันไหนเธอจะปิ๊ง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 ฉันก็พร้อมจะยิงในยามระวังถ้าลองได้รักแล้วเธอจะวิ่ง
ร่อนเอ้ยยกได้พริ้วบิวอารมณ์กันสุดๆด้านหนุ่มซันนี่ถึงเอวจะไม่พริ้วเท่า แต่ถ้าชักกระตุกตอนนี้ฮอตเฟอร์ เพลงนี้ขึ้นปุ๊บก็ออกสเต็ปได้กันทั่วบ้านทั่วเมือง ถึงสเต็ปจะต่างสไตล์แต่มันก็ฟินชวน dance ยับทั้งคู่เลยล่ะค่ะ
วันนี้ขอเป็นแค่ติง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 ตะละลิงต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 ิงขอ
มิ้งแอบเกริ่นไว้ก่อนเลย ว่าพรุ่งนี้สกู๊ปเด็ดๆเพียบซุปตาคนโปรดแน่น แต่จะมีใครบ้างต้องกลับมาเจอกันเวลาเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากคาบิลี่ เครื่องประดับจากมิสเพตตี้ สวัสดีค่ะ